กราบสวัสดีครับแฟนคลับของฟิลิปทุกทุกท่านครับกราบสวัสดีครับผมฟิลิปมายากล นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือเรื่องของมายากลนะครับไม่มีอภินิหารอะไรทั้งสิ้นครับ อภินิหารของหลวงปู่ทวดจงดลบันดาลปรากฏหลวงปู่ทวดบนมือข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้นะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภัคควา สิ่งที่ท่านได้เห็นนี่ก็คือนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับรุ่น นะครับเป็นรุ่นรุ่นสองนะครับนี่เป็นรุ่นสองนะครับหลวงปู่ทวดนะครับปีสองสี่เก้าแปดนะครับ ว่านะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของมายากลนะครับไม่มีอภินิหารอะไรทั้งสิ้นนะครับ จากผมฟิลิปครับ อภินิหารของหลวงปู่ทวดจงดลบันดาลปรากฏหลวงปู่ทวดบนมือข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้นะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภัคควา สนับสนุนโดยนางฟ้ามายากลสั้นๆนางฟ้ามายากลครับ
จัดเลี้ยงเรียกนางฟ้ามายากลนะคะ